สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สัปดาห์นี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเปามาลินนะฮะ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่ได้ไปลองฟังเจ้าหูฟัง Sony LinkBuds มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะทางศูนย์เนี่ยเขาก็มีตัว demo นะครับให้ได้ทดลองกันแล้วนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาตามช็อป Sony นะ เชื่อว่าหลายท่านก็อาจจะมีได้แวะเข้าไปทดลองฟังกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่า หลังจากที่ผมเนี่ยได้ตัว demo มานะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมาเล่าให้ฟังกันสักนิดนึงดีกว่า เผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่เคยใช้งานหูฟังของ Sony มาก่อนเนี่ยนะฮะ อาจจะเจอว่าพอไปทดลองปุ๊บเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อกับมือถือแล้ว ฟังเสียงปุ๊บนะฮะ เจออาการเสียงแห้งนะครับ เสียงบางนะครับ ขาดเบสนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำว่า เฮ้ย มันมีขั้นตอนยังไงนะครับ ในการ set up นะครับ ให้เจ้าหูฟัง Sony เนี่ยนะครับ มีคุณภาพเสียงออกมาดีที่สุดนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องทำการเชื่อมต่อเจ้าหูฟังตัว LinkBuds เข้ากับสมาร์ทโฟนของเราก่อนนะฮะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผม pairing กันเลยแล้วกันนะฮะ เปิดฝา pairing นะฮะ กดปุ่มด้านหลังค้างไว้นะครับ ดูที่ว่าไฟจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แบบนี้ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็เจอกับชื่อเขาเลยนะครับ LinkBuds ก็กดเชื่อมต่อไป นี่ พอเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับผมหยิบหูฟังออกมาครับ ใส่หูไว้เลยก็ได้นะครับผม ชึบ จากนั้นนะฮะ ให้เราเข้าไปโหลดแอปมาก่อนนะฮะ แอปของทาง Sony เนี่ยนะฮะ เราก็พิมพ์ไปเลยว่า Sony Headphone นะฮะ นี่เลย เราก็จะเจอกับแอปนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Sony Headphone Connect นะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ผมโหลดมาละ ก็กด เปิดเลยนะฮะ ก็พอกดเปิดขึ้นมาเนี่ย จริงๆก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ยังไม่เคย set up กับตัวหูฟังรุ่นนี้มาก่อนนะครับ เขาก็จะมีขั้นตอนอื่นๆ ถามขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะ เราก็ จัดการคำถามตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็มาสู่หน้าจอตัวแดชบอร์ดของเขานะฮะ ทีนี้นะครับผม วิธีแก้อาการที่บอกก็คือว่าเพื่อไม่ให้เสียงมันแห้งมันบางนะ ให้ลองมาสังเกตตรงนี้เลยนะครับ ที่แถบ sound นะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเจอกับอันนี้นะฮะ Bluetooth Connection Quality นะครับ ซึ่งปกติแล้วบางเครื่องนะครับ เวลาเราเชื่อมต่อไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอยู่ที่โหมดนี้นะครับ คือ Priority on Stable Connection นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเป็นการเน้นในเรื่องของการรักษาความเสถียรของสัญญาณนะครับ ทำให้เวลาที่เราฟังเพลงนะครับ เสียงเนี่ยมันจะเกิดการแบบแห้งบางลงไปเยอะนะครับ เสียงมันก็จะเน้นแบบใสๆบางๆหน่อยนะครับ เบสก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้เสียงมันออกมาแบบเป็น sound ที่แบบทาง Sony เขาตั้งใจออกแบบมาจริงๆเนี่ยนะฮะ เราต้องมา priority on sound quality นะฮะ แต่ปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดนี้นะฮะ ตัวหูฟังเนี่ยจะทำการรีเซ็ตตัวเองหนึ่งทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะครับ อ่ะ เราก็กดโอเคไปนะครับ แล้วก็จากนั้นนะฮะ รอสักครู่นะครับ ตัวหูฟังเนี่ยให้เขารีเซ็ตตัวเองมาเชื่อมต่อเป็นระบบ เน้นเรื่องของคุณภาพเสียงก่อนนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้พอเราตั้งค่าแบบนี้เรียบร้อยนะฮะ พอเรากลับมาฟังเพลงเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะมีความเต็มขึ้นนะครับ เนื้อเสียงกลางเนี่ย โอ้โห จะมีความอิ่มขึ้น หนาขึ้น และที่สำคัญนะ เสียงเบสเนี่ยออกมาเต็มกว่าเดิมนะครับ ก็คือว่าปกติแล้วถ้าเราไม่มาตั้งตรงนี้เนี่ยนะฮะ เสียงเบสมันจะแบบเล็กๆ แบบคุมโทนมากๆเลยนะฮะ ทำให้เรารู้สึกว่ามันขาดเบสนะ แต่พอปรับเรียบร้อยนะฮะ เวลาฟังปุ๊บเนี่ย เสียงเบสนะครับ จะมาเป็นลูกที่ชัดขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ ทำให้ตัวหูฟังเนี่ยนะครับ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่าการฟังแบบตัวเน้นเรื่องของคุณภาพสัญญาณนะครับ แต่ถ้ายังไม่สะใจพอนะครับ ผมลองปรับเล่นดูนะ ในแอปเนี่ยนะครับ เขาจะมีตัวที่เป็นเหมือน อี คิว ให้นะครับ ก็คือเราเลื่อนมาที่ตรงนี้เลยฮะ เลื่อนกลับขึ้นมาด้านบนนะครับ เขาก็จะมีตัว Equalizer ให้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็นค่า default ของเขานะครับ แต่ถ้าเราต้องการแบบเพิ่มเบสนะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะ เขาจะมีให้เราเลือกเป็น bass boost นะครับ หรือถ้าอยากได้เบสกับเสียงแหลมที่แบบฟังสนุกพวกสไตล์แบบร็อกนะเพลงร็อกร็อกหน่อยก็เลือกไปที่อ่ะ Excite นะครับ Excite เนี่ยจะมีการเพิ่มทั้งเบสทั้งแหลมขึ้นมานะครับ เวลาฟังเนี่ยมันจะดูมีสีสันขึ้นมัน color ขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็จะฟังสนุกกว่าเดิมนะฮะ ก็ลองมาปรับเลือกดูนะครับ หรือเราจะกดตรงรูปเฟืองตรงนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถปรับเพิ่มเองได้เลยนะ หรือเราจะเพิ่มเบสให้ไปถึง สิบ เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบเบสประมาณไหนนะ ตอนปรับ Equalizer ก็เปิดเพลงทิ้งไว้ด้วยนะครับ เราจะได้สังเกตเห็นได้ว่าเสียงเบสเสียงอะไรเนี่ยมันเพียงพอกับความต้องการแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดโอเคด้วยนะฮะ นี่นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะสามารถที่จะได้คุณภาพเสียงเต็มๆของเจ้า Sony LinkBuds แล้วนะครับ ไม่รู้สึกเสียงแห้งเสียงบางอีกต่อไปนะครับ หลายคนเนี่ยพลาดตรงจุดนี้กันเยอะนะครับ ก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนนะครับได้รับชมกันซะก่อนนะฮะ เผื่อว่าใครที่กำลัง pre-order ไว้อยู่นะครับ หรือว่ารอสินค้าอยู่ตอนนี้ก็จะได้รู้คุณภาพเสียงของเขาแบบเต็มๆนะครับ เวลามาทดลองฟังที่ศูนย์นะครับ แล้ววันนี้นะฮะก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับสำหรับการปรับแต่งแก้ไขอาการเสียงแห้งบางนะครับด้วยแอป Sony Headphone Connect นะครับซึ่งตัวแอปนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ปรับได้เฉพาะตัว Sony LinkBuds เท่านั้นนะครับหูฟัง Sony รุ่นอื่นๆนะครับอย่าง ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สี่ นะครับหรือว่า ดับเบิลยู เอฟ นะครับ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สี่ ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับหรือว่าแอปตัวหูฟังรุ่นไหนก็แล้วแต่นะของทาง Sony เนี่ยที่สามารถใช้แอป Sony Headphone Connect ได้นะครับก็สามารถเข้ามาแก้ไขตรงนี้ได้นะบางท่านใช้อยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เคยเข้ามาปรับด้วยซ้ำนะฮะก็อาจจะทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ไม่เต็มที่นักนะครับยังไงลองโหลดแอปมาเล่นกันดูละกันนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามาตามรับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ